สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพร พารวย มื้อนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตาม เลขแนวความฝันเนาะคะโค้งสุดท้ายของน้องสาวหลาเนาะค่ะ ได้ข่าวว่ามื้อนี้น้องก็ฝันดีแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม หลังจากงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเลขของน้องสาวหลาเฮาเนาะค่ะก็เข้าจังๆเลยเนาะคะสำหรับ เลขความฝันโค้งสุดท้ายนี่เนาะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ทั้งช่องได้นำเสนอเนาะคะ เลขของน้องหลาเฮาเนาะค่ะ ตั้งแต่ต่องวดมาน้องก็ได้ฝันรอบหนึ่งแล้วเนาะค่ะสำหรับความฝันของน้องสาวหลาเฮา ในรอบแรกเนาะค่ะท่านผู้ชม น้องฝันต่องวดแล้วก็ มีเทิงความฝันของ แฟนน้องนำเนาะค่ะ น้องสาวหลาเฮาเนาะค่ะ ถ้าบ่ออกเลขน้อยก็ออกเลขใหญ่เนาะค่ะท่านผู้ชมตั้งแต่รอบแรก ของน้องเนาะค่ะ มื้อที่น้องฝันเลยนะคะเลขกลับไปเที่ยวหวยต่างประเทศแล้วนะคะสำหรับเลขศูนย์หนึ่งนะคะนี่คือ รอบแรกของความฝันน้องสาวหลาเนาะค่ะท่านผู้ชม ที่น้องฝันน้องกับแปลให้จังๆนะคะ คือเก้าสามหกแล้วก็เก้าสามเจ็ดนะคะ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะคะคือแปดศูนย์กับแปดหนึ่งนะคะสำหรับความฝันรอบแรกนะคะแล้วก็ฝันของ แฟนเพิ่นนะคะ ที่ฝันว่าได้ปลาใหญ่เนาะคะได้ปอกปลาคอใหญ่โตซ้ำคนเนาะค่ะ นี่คือเลขของ แฟนน้องสาวหลาฝันเนาะคะน้องแปลให้ห้าเจ็ดแปดนะคะเจ็ดแปดนะคะแล้วก็เลขปลานะคะศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งนะคะ แล้วก็เลข ปลาใหญ่เนาะคะ ก็ได้ไปหามาแล้วนะคะสำหรับเลขปลาใหญ่คือสามศูนย์กับเจ็ดศูนย์นะคะก็จะลงในโค้งสุดท้ายนี้นะคะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ได้ พ้อน้องพอดีนะคะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของน้องให้น้องเป็นคนเล่าให้ฟังเองนะคะ ว่างวดนี้โค้งสุดท้ายนี้น้องฝันเป็นแนวความฝันแบบใดนะคะ น้องสาวหลาเฮาเพิ่นก็เป็นคนขี้อายนะคะเพิ่นบ่ให้ถ่ายเห็นหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ฟังเสียงสัมภาษณ์ จากปากของน้องนะคะให้น้องเป็นคนเล่าให้ฟังพร้อมๆกัน ได้เลยค่ะ
จ้า มื้อนี้จะมาตามโค้งสุดท้ายของน้องสาวหล้าเนาะค่ะ งวดก่อนเลขของน้องสาวหล้าก็เข้าจังๆเนาะสำหรับโค้งสุดท้ายเนาะน้องเนาะ เพิ่นฝันเห็นยายแล้วงวดก่อนออกอายุยายตรงๆเลยเนาะ ค่ะหกเก้าเก้าหกเนาะค่ะงวดนี้ได้ข่าวว่าน้องหลาฝันดีแล้วเนาะค่ะเอาอีหลาฝันว่าจั่งใดเล่าให้ เอฟ ซี แฟนช่องเราฟังแหน่
จ้า เมื่อคืน
โค้งสุดท้ายนี่ค่ะ
เมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าไปเรือน คนแถวบ้านนี่ล่ะค่ะ เป็นปู่ผู้เฒ่ารุ่นเก่าๆค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เสียงดังแหน่จักหน่อยเนาะค่ะก็ขอขออภัยเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ไปแล้วก็บ้านเพิ่นน่ะมีงาน ว่าเป็นงานแต่งว่าซั่นว่าหลานเพิ่นแต่งงาน แนมเข้าไปแล้วมีงานอยู่ในบ้าน เป็นงานแต่ง
ค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นฝันดีอยู่ค่ะ
ฝันว่าไปเรือนหลังปู่คุณหลังเก่าแม่นบ่นาง
จ้า
เพิ่นจัดงานรื่นเริงจัดงานแต่งนำ
แม่นให้หลานเพิ่นค่ะ มีคนหลายหลายอยู่ในบ้านน่ะค่ะ แขกมาเต็มงานเลยค่ะ แล้วก็แนมไปก็มีหมู่เก่าๆมาร่วมงานนำ
อ๋อมีแต่หมู่เก่าๆมามาในงานรื่นเริง่
แม นหมู่เก่าค่ะ เป็นหมู่ผู้ชายค่ะ
หมู่เก่าที่มาน่ะเป็นผู้ชาย
แม่นหมู่เก่าสมัยเรียน
แต่ว่า
หมู่
เพิ่นจัดงานคนเต็มเรือน
แม่นค่ะ จัดงานแต่งคนเต็มบ้านเลยมาร่วมในงาน บ้านหลังนั้นน่ะเป็นบ้านหลังเก่าของเพิ่น แต่ว่าตอนนี้บ้านหลังนั้นบ่มีแล้ว เพิ่นรื้อรื้อทิ้งแล้วค่ะ
ค่ะคือว่าฝันไปเรือนหลังเก่าแล้วก็เพิ่นจัดงานแต่งเนาะ
แม่นค่ะ
เรือนหลังนั้นเนาะค่ะอันนี้คือความฝันโค้งสุดท้ายของน้องหลาเนาะบัดนี้คนที่แต่งงานนั่นเห็นรู้จักเขาอยู่แม่นบ่นาง
จ้า เป็นคนรู้จักค่ะ คนอยู่ในหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะ แต่ก็บ่เคยคิด เห็นเพิ่นจักเทื่ออยู่ดีๆก็มานอนฝันค่ะเมื่อคืนนี้
ปกติเคยฝันเห็นบ่คนผู้นี้คนที่แต่ง่งานนี่
บ เทื่อแรกเลยค่ะนี่บ่เคยบ่เคยฝันจ้าเทื่อแรก
เพิ่งฝันเห็นเทื่อแรกพร้อม ค่ะเอาบัดนี้ถ้าอีหลาแปลแปลว่าจั่งใดตั้งแต่ต่อต่อตั้งแต่เราฝันต่องวดมาได้ฝันจักเทื่อบ่
เพิ่งสิฝันนี่ล่ะค่ะ
เพิ่งฝันเมื่อคืนนี้
แม่นค่ะเพิ่งฝันเมื่อคืนนี้
รอบแรกต่องวดที่น้องหลาฝันฝันว่าจั่งใดแหน่ก็เว้าให้ เอฟ ซี เราฟังดูตั้งแต่รอบต่องวดนะ
อ๋อ นั่นปลาปลาค่อใหญ่บ่ค่ะปลาค่อใหญ่
อันนั้นคือแฟนเพิ่นฝันเห็นเนาะ
แม่นค่ะปลาค่อใหญ่
เอ่อที่ว่าฝันได้อุ้มปลาข่อใหญ่โตส่ำคนเนาะน้องเนาะ
แม่นค่ะ
มื้อนี้เราก็ไปหาเลขปลาข่อใหญ่มาให้แล้วเนาะน้องเนาะ
ค่ะ
เป็นฝันที่ดีเด้อเพิ่นว่าเลขเลขปลาข่อใหญ่อิหยังก็น้องที่หามา
เลขปลาค่อใหญ่
ได้ได้ปลาใหญ่เพิ่นว่าได้อุ้มปลาใหญ่โตส่ำคนเนาะค่ะ
แม่นค่ะเพิ่นว่าได้อุ้มปลาใหญ่โตส่ำคน สุดนั้นก็เดี๋ยวเด้อเลขปลา
ไปหาเลข
สามศูนย์เจ็ดศูนย์ค่ะ
หาเลขปลามาให้เนาะค่ะเลขปลาคือสามศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะค่ะเพราะว่าตอนที่เราสัมภาษณ์รอบแรกบ่ทันรู้ว่าเลขปลาคอใหญ่ปลาใหญ่ปลาอิหยังเนาะน้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ได้แต่ปลาน้อยเนาะรอบแรกเนาะ
ค่ะ
ได้แต่ปลาซื่อๆรอบนี้ได้สามศูนย์เจ็ดศูนย์เนาะค่ะแล้วก็โค้งสุดท้ายนี่อีหลาฝันว่าได้ไปงานแต่งมีคนมาหลายๆมีแต่หมู่เก่าๆแม่นบ่
ค่ะ แม่นค่ะหมู่ผู้ชายหมู่เก่าหมู่ผู้ชายสมัยเรียนนำกัน
บัดนี้ผู้ชายผู้นั้นอายุจักปี
สามสิบเจ็ดค่ะ
ส่ำกันนี่บ่
ค่ะสามสิบเจ็ด
เกินปีหนึ่งสาม สามเจ็ดปีนี้
แม่นค่ะสามเจ็ดเต็ม
แล้วอีหลาแปลแปลว่าจั่งใดคนแต่งงานบ่คนแต่งงานอายุจักปี
ค่ะ คนแต่งงานนี่สามสิบเก้าค่ะคนแต่งงาน
เกินเกิน
รุ่นรุ่นพี่สองปี
สองปีสามปีเนาะ
รุ่นพี่สองปีค่ะ
สามเก้าย่างสี่สิบปีนี้มั้งแม่นบ่
ค่ะ
รุ่นอ้ายแม่นบ่
แม่นค่ะรุ่นเอื้อย
ปีนี้มันปีใหม่แล้ว
รุ่นเอื้อยห่างกันอยู่สองปีนี่แหละค่ะ
อายุคนอายุคนที่ฝันเห็นคือว่าบ่ได้ฝันเห็นจักเทื่อนี่เนาะ
แม่นค่ะ
เอ่อผู้หญิงเป็นผู้หญิงเนาะเนาะ
ค่ะ
แล้วบ้านเลขที่ที่ไปถามยาย
หนึ่งค่ะเพิ่นว่าหนึ่งตัวเดียว
ถามยายยายบอกว่าบ้านเลขที่หนึ่งตัวเดียวเนาะค่ะที่จัดงานรื่นเริงเนาะน้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
งวดงวดนี้โค้งสุดท้ายฝันเห็นผู้เฒ่าบ่นาง
ผู้เฒ่าบ่ตอนนี้บ่ทันได้เห็นเลยค่ะตอนนี้
ฝันเห็นแต่เด็กน้อยนี่เนาะ
แม่นค่ะ
ที่แต่งงานค่ะนี่คือสรุปโค้งสุดท้ายของน้องสาวหลาเนาะน้องรอบรอบแรกที่น้องฝันก็คือต่องวดแล้วก็อันก็เพิ่งมาฝันนี่เนาะน้องเนาะ
ค่ะ
คือโค้งสุดท้ายเลยเนาะค่ะโค้งสุดท้ายได้ฝันว่าไปเรือนหลังเก่าแม่นบ่สรุปแล้ว
ค่ะ
ไปเรือนหลังเก่าแล้วก็เห็นหมู่เก่าๆเนาะ
ค่ะ
อีหลาว่าเลขสิมาตัวเก่าบ่
ว่าสิมาตัวเก่าค่ะว่ามีห้ามักห้าแม่นมักห้า
อีหลามักห้า ห้าอิหยังล่ะบัดนี้แปลให้ เอฟ ซี เราแหน่ในโค้งสุดท้ายนี้
บ่ห้าเจ็ดบ่
ห้าเจ็ดห้านี่คือฝันเห็นหมู่ผู้ชายแม่นบ่
แม่นค่ะห้าเจ็ดห้าหนึ่งค่ะห้าเจ็ดห้าหนึ่ง
อ๋อมักห้าเจ็ดห้าหนึ่งที่เลขอีหลามักอะนะ
แม่น แม่น
แต่ว่าอายุของคนที่แต่งงานเป็นผู้หญิงในเรือนหลังนั้นคือสามเก้าเนาะ
สามเจ็ด สามผู้ผู้หญิงน่ะสามเก้าผู้ชายสามเจ็ด
อ๋อผู้หญิงสามเก้าผู้ชายสามเจ็ดเนาะค่ะอันนี้ผู้ชายน่ะคือหมู่เก่าเนาะเนาะ
แม่นค่ะหมู่เก่า
หมู่สมัยเรียนพู้น
แม่นสมัยเรียน
เคยฝันเห็นเขาบ่นาง
บ่ค่ะเพิ่งฝันนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ นี่คือสรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายของน้องสาวหล่าในงวดนี้เนาะน้องเนาะ
ค่ะ
ก็โค้งสุดท้ายก็อวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาแหน่น้อง
จ้าก็ขอให้ เอฟ ซี ได้โชคทุกคนเด้อค่ะเด้อขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อค่ะ ปังๆไปเลยงวดนี้
ขอให้ได้โชคได้ชัยคือเก่าเนาะน้องเนาะ
จ้าได้โชคได้ชัยตลอดไป
ค่ะสาธุสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
ผู้ใดได้โชคได้มาเฮาก็แฮ่งยินดีแล้วก็ดีใจนำหลายๆเนาะน้องเนาะ
จ้า
จ้าสุดท้ายก็ขอขอบพระคุณน้องสาวหล่าที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะขอขอบพระคุณค่ะ
จ้า
น้องเพิ่นก็ขี้อายเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นบ่ทันอยากให้ถ่ายหน้าเพิ่นเนาะค่ะก็เพิ่นมาเล่าความฝันให้ฟังก็อยากให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาได้โชคได้ชัยเนาะค่ะก็ขอให้เฮงๆปังๆกันสุผู้สุคนค่ะ
ท่านผู้ชมก็จะมาสรุปตัวเลขของน้องสาวหล่าในโค้งสุดท้ายนะคะ ที่บ้านเลขที่ที่น้องฝันเห็นนะคะ คือบ้านเลขที่หนึ่งนะคะก็น่าจะเป็นศูนย์หนึ่งนะคะ แล้วก็เลขปลาใหญ่ที่แฟนเพิ่นฝันเห็นในรอบแรกนะคะ คือสามศูนย์เจ็ดศูนย์นะคะ อายุของหมู่เก่านะคะ ที่น้องฝันเห็นคือสามสิบเจ็ดนะคะ อย่างสามสิบแปดแล้วก็อายุของคนที่แต่งงานนะคะสามสิบเก้าปีนะคะ เลขที่น้องหลามักในโค้งสุดท้ายนี่นะคะ คือห้าเจ็ดกับห้าหนึ่งนะคะท่านผู้ชม นี่คือตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลนะคะ ของน้องสาวหลาในโค้งสุดท้ายงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็หยิบจับไปพิจารณาไปลงทุนได้เลยนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่านนะคะ ขอเน้นย้ำนะคะว่าตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณานะคะ ตัวเลขทุกตัวมีเข้าได้หลุดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อสุดท้ายนะคะทั้งช่องก็ขออวยพรนะคะ ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในงวดนี้นะคะ ก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมันกันสุผู้สุคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ